กำลังพูดถึงเรื่องของพลังงานโซล่าแสงแดดเป็นการเฉพาะมีกฎหมายไหม
ครับ
ไม่รับฝากกฎหมายโซลาร์เซลล์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนใหม่บอกมีทางเลือกที่ดีกว่า ความหวังเรื่องพรบโซลาร์เสรีจากยุคพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคดูท่าแล้วจะเหลือแค่ศูนย์ค่ะหลังจากที่อรรถพล ฤกษ์พิบูลย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไม่รับลูกต่อบอกคงไปต่อแบบนั้นไม่ไหวและจะไม่เดินหน้าร่างพรบส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ค้างมาจากครม.ชุดเดิมหลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นว่าพรบฉบับนี้มีความซ้ำซ้อนกับกฎหมายที่มีอยู่เดิม
มีกฎหมายนี้แล้วยังในประเทศไทย แล้วเขาบอกว่าไปแก้กฎหมายอื่นก็ได้กฎหมายไหนล่ะครับผมยกตัวอย่าง
เดินการแล้วมันไปไม่ได้นี่ไง
ที่เปิดให้ประชาชนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าได้อยู่แล้วพร้อมเสนอครม.พิจารณาทบทวนหลักการ
ผมก็โน้ตมา
ข้อสำคัญใน ห้า ข้อของร่างพรบโซลาร์เสรีก็คือการขอติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปให้ขอต่ออธิบดีกรมพัฒนาพลังงานที่เดียวไม่ต้องขอกับที่อื่นและให้กำกับใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์รูฟท็อปเฉพาะในสถานที่ติดตั้งค่ะ แต่ที่ผ่านมาในยุคของพีระพันธุ์ผู้ผลักดันกฎหมายนี้เห็นต่างจากสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามาตลอดค่ะเพราะว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่ซ้ำซ้อนและยังไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับการส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์เป็นการเฉพาะแต่อีกฝ่ายยืนยันว่าซ้ำซ้อนกฎหมายเดิมที่มีอยู่แล้วเรื่องจึงไม่เดินหน้าไปซึ่งตอนนั้นฝ่ายผลักดันหาว่าถูกขัดขา การไม่ไปต่อกับพรบโซล่าเสรีก็ไม่ได้แปลว่าโครงการโซล่าฟาร์มชุมชนและโซล่าสูบน้ำเพื่อการเกษตรจะได้รับผลกระทบแต่อย่างใดค่ะเพราะว่ากระทรวงพลังงานยังยืนยันว่ามีวิธีการเจรจากับกระทรวงที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงระเบียบขั้นตอนการดำเนินการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นแทน ซึ่งทั้งโซลาร์ฟาร์มโซลาร์ลอยน้ำ Direct พี พี เอ หนุนเศรษฐกิจล้วนอยู่ภายใต้นโยบายการสร้างรายได้ลดรายจ่ายด้านพลังงาน Quick Big Win ของรัฐบาลปัจจุบันที่เสนองบไว้ที่ เจ็ดแสนล้านบาทปูทางสู่สังคมคาร์บอนต่ำและเป้าหมาย Net Zero ปี สองพันห้าสิบ
การค่ะที่จะมีการดำเนินการในช่วง สี่ เดือนนี้ คือโครงการโซล่าภาคประชาชนนะคะ
ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์โดยภาคประชาชนที่อยากให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ง่ายที่สุดเนี่ย
เราจะต้องส่งเสริมและสนับสนุนประชาชนให้ใช้พลังงานโซล่าให้สะดวกรวดเร็วประหยัดค่าใช้จ่าย
ครับครับ
กฎหมายทั้งหมดเหล่านั้นไม่ได้มีหลักการนี้เลย
ครับ